สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ มาแล้วแอมล็อกสตาร์ <laughs> โอ้ ของเกาหลีเขาออกมาพอสมควรแล้วนะครับ ผมก็เก็บตั๋วรออยู่นะ มันเขาจะมีตอนที่ออก ให้อดัม วิลเลียม วิลเลียมอดัมอ่ะ เออ แต่ผมไม่เอานะ ผมคิดว่าเดี๋ยวรอได้ไหมเนี่ย ปรากฏว่าใช้ได้ด้วยนะครับ ตั๋วฟรี Admiral เอามาใช้ จ้าง Admiral ของเรา แอมล็อกสตาร์ อลิซาเบธ เชอร์สแลนด์ เป็น โจรสลัดอังกฤษนะครับ <laughs> ดูประวัติสักเล็กน้อย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตัดสินใจนะครับ จะเอาเล่นให้ท่านผู้ชมดีไหมเนี่ย ไปเอามาเล่นเลย เดี๋ยวดูประวัติก่อนครับ โจรสลัดอังกฤษที่รู้กันในชื่อของคัตเลตลิส ลิสอะไรลิซ่าป่ะเนี่ย แอมล็อกสตาร์เนี่ย ดูทำท่าล็อกสตาร์ คัตเลตลิสเป็นเด็กกำพร้าที่รับการเลี้ยงดูโดยชาวพื้นเมืองอเมริกัน เธอมีชื่อเสียงในฐานะของหัวหน้านักเดินเรือของกองทัพเรือฟรานซิสเดรก ขณะนี้เธอเป็นผู้นำของกลุ่มโจรสลัด ที่ได้รับบาดเจ็บและสูญเสียบ้านไป แต่พวกเขาก็ใฝ่ฝันที่จะเป็นคนแรกที่จะกอบกู้เรือสมบัติได้ สมบัติ Treasure Ship เลยนะครับ ที่ เรือจมอยู่เนี่ย เพราะว่าอลิซาเบธเชอร์สแลนด์นี้ความสามารถเพียบเลยในการขุด กอบกู้เรือสมบัติเนี่ย คน mate คนอื่น เป็นมินิเกม mate คนอื่นก็หาเขาไม่ค่อยมีนะ ที่จะมีพลังกอบกู้ เราต้องสะสมสะสมมาเรื่อยๆนะ ผมก็เก็บของที่เป็นเชือกเอาไว้หลาย หลายชิ้นเหมือนกันแล้วครับ ยังไม่มาเล่น เพราะว่ากะว่าเราต้องมีความพร้อม เอาละครับมาดูความสามารถกัน อ่า Challenge Effect ลด การบาดเจ็บของลูกเรือลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เออ เกิดจากการที่เราต่อสู้กับเรือโจรสลัดด้วย เกิดจากการที่เราไป ขุดหาสมบัติด้วยนะครับ นี่ Character Effect มีอะไรบ้างเนี่ย อ่า สุดยอด skill นี้เราทำได้สองครั้งนะครับ จะทำได้สองครั้ง Site of Opportunity ส่วนใหญ่มันจะอยู่กับ พ่อค้า เออ อย่างเมื่อคนเมื่อกี้โผล่มานี่ก็ก็มี Site Opportunity เหมือนกัน นี่ แต่นี่เราเป็นนักผจญภัยนะครับ สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่ Act ได้อีกครั้งนึงนะครับ Action แล้วก็ Recovery Mobility นะครับ ขึ้นอีก หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อจบการกระทำ เอ่อ ทำได้หนึ่งครั้งนะเพิ่มอีกหนึ่งครั้งอืม โอเค อีกอันนี้เป็นขายพวก perfume ได้ราคาดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยเออ ถ้า ขายพวกเครื่องหอมอะไรพวกนี้เนี่ย เราก็ต้องจับ จับทางดูนะแล้วแต่คนนะครับ แต่ใคร สนใจค้าขายอะไรคนเอาไปทางใดทางหนึ่งให้มัน ชัวร์ไว้เลยนะครับนี่ก็สนับสนุนค้าค้าขายได้ราคาดีขึ้นเลยเครื่องหอม perfume อ่านี่ก็ไม่ค่อยมีกันนะแต่เลเวลเก้าสิบ เพิ่มความสามารถในการสู้กับพวกโจรสลัดนะอีกสามหน่วยตอนสำรวจ อันนี้ก็เลเวลเก้าสิบนะครับ ลด Standard Point ลงเออ Sea Survey ที่จะเหมือนกับ ให้เราเล่นได้ดีขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าน่าจะเป็นทางด้านดีนะครับเพิ่ม ลดลดค่า Sea Survey Standard Point ค่า Standard มันจะได้ต่ำลงอืมจะได้เอาง่ายๆพวกนี้เออเลเวลเก้าสิบ โอ้ผมข้ามตัวนี้ไป Job Effect Job Effect เพิ่มความสามารถในการป้องกันการฟันดาบขึ้น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ อ่านี่ให้มาเลยนี่นะ ลด Deep Sea Survey Reward Standard ลง เจ็ดสิบ อ่าแต่ว่าตัวเมื่อกี้ เก้าสิบ นี้เป็นร้อยนะลดไป หนึ่งร้อยสี่ เออโอเคเลเวลสามสิบก็เล่น นี่อันนี้อันนี้เลเวลสามสิบเองอ่ะสิบเองนะครับ ก็น่าจะได้เลย เออเดี๋ยว ต้องจัด mage ที่มีพลังกอบกู้ขึ้นมาผมก็มีหลายคนละ ลดการ ค่า Enmity ที่เราจะใช้ไป หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจรจาต่อรอง ด้านราคานะครับ price ในการแลกเปลี่ยนสินค้ากับหมู่บ้าน เลเวลเจ็ดสิบ อ่านี่พลังกอบกู้อีกอันนึงนะครับ เพิ่ม รางวัลนะ reward นะครับ ที่จะได้รับอีกหนึ่งหน่วย กอบกู้สมบัติท้องทะเลเลเวลเจ็ดสิบ อืมโอเค อันนี้เราทำ potential ก็คือทำโปรโมทให้เต็มนะ สู้กับโจรสลัด มีค่าพลังห้าหน่วยนะครับเพิ่มขึ้นมา Premium Training เนี่ย แต่ตัวนี้ ไม่บอกนะครับไปเลเวลเก้าสิบเก้าเนี่ยแล้วแต่ว่าเกมจะใส่อะไรมาให้ทีหลังนะครับ อ่าดูทีละอย่างนะยุทธนาวี Naval Combat ชนแล้วเกิด Confuse Level หนึ่งเออ ยิงปืนใหญ่แล้วเกิด Confuse Level สอง นะครับ อืม ร้อยสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ Damage และมีโอกาส ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิด Confuse เวลา สอง turn อืม โอเค ยิงปืนใหญ่ด้วยชนเรือได้ด้วย อ่า Powerful Attack Level สอง นะ โจมตีรุนแรง Level สอง เลย อันนี้ skill เฉพาะกัปตัน คำสั่งของกัปตันนะครับ เลเวลหนึ่งก็ใช้ได้เลย ลดการใช้น้ำใช้อาหาร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง ชั่วโมง ใช้ค่ากังหันเขียวนะ ก็คือตัวบังคับเรือที่เขาจะแจกให้ทุกวันทุกวันน่ะ ผมเรียกเป็นกังหันเขียวตัวเนี้ย <laughs> โอเค อันนี้อะไรเอ่ย อ่า นี่มันสายพ่อค้านี่นะ ลด อ๋อ ไม่ใช่ลดดิ เพิ่ม increase Surcharge rate ขึ้นมาอีก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ราคาดีขึ้น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Up Success Negotiate โดยขึ้นอยู่กับถ้าเราเจรจาต่อรองสำเร็จ เป็นเวลา สิบ นาทีนะ อ่า เราต้องตั้งค่าการเจรจาให้ประสบความสำเร็จให้เยอะๆด้วยนะครับ ถึงจะมีความชัวร์ที่จะได้ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เออ น่าสนใจมากๆเลย ดีดีดี อันนี้อะไรเนี่ย Feather Feather เพิ่มความเสียหาย Damage ให้พลัง Damage ให้เราพันธมิตรของเราทุกคนนะครับ และเพิ่ม Critical Attack ด้วยนะ อืม ทั้งสนามเลย ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม โอ้โห เอาไว้สู้กันนะครับ นี่จัดกดกดตัวนี้ใช้ สู้ตายเลย เออ เพิ่มพลัง ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้ง Critical ด้วย อืม อันสุดท้ายนี่ เลเวล หกสิบ เออ ผจญภัยนะ เลเวลผจญภัย ลด Salvage Reward Standard ค่า Standard Point ลง Celestial Sea ด้วย เป็น สิบ หน่วย เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง ก็น่าจะหาสมบัติได้ง่ายขึ้นนะครับ อืม โอ้โห น่าสนใจมากๆเลย ไหนขอดูเต็มตัวหน่อยสิ เอา เอาเสียงพูด ก่อน
What is it? You better speak quickly.
<laughs> เสียงยังเหมือนเมดคนอื่นๆนะครับ
What is it? You better speak quickly. What is it? You better speak quickly.
อ่า ดูรูปเต็มตัวหน่อย โอ้ I'm Rockstar <laughs> หน้าบากนิดนึงด้วยนะ โดนฟันดาบที่เกือบตาบอดนะเนี่ย โดนเป็นรอยขีดที่หน้าลูกตาเนี่ย โอ้ ถือปืนถือดาบอย่างเท่เลย อ่า เดี๋ยวผมตัดสินใจดู <laughs> มีตั๋วอยู่แล้ว แต่ถ้าทิ้งไปไม่รู้ จะอีกกัปตันคนใหม่ล่าสุดของทางเกาหลีก็จะเป็น น้องน้อยถือขวานยักษ์นะ สายผจญภัยต่อสู้เหมือนกัน สายต่อสู้หรือสายผจญภัยผมไม่แน่ใจ อ้าว คนนี้ก็น่าสนใจเพราะ เราขาดคนที่เก็บสมบัติท้องทะเลนะ วันนี้มี เพียบเลยความสามารถ แล้วก็น่า น่าจะเนื้อเรื่องน่าจะสนุกด้วยกอบกู้สมบัติท้องทะเลเนี่ย อืม เอาละเอาละ เดี๋ยวขอคิดดูนะครับ <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรน่าสนใจก็มา รีวิวให้ชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ